สวัสดีครับ เดี๋ยวจารย์สุขจะพามาดู รถ บดอัดนะครับ ตัดเกรด ถนนนะครับ ย้อนยุคครับ สมัยเป็น เด็กน้อยครับแล่นตามรถครับที่เขาเฮ็ดถนนครับ เดี๋ยวมาในจารย์สุขจะพา มาชมมาเบิ่งกันครับผม นี่ บดอัด ตัดเกรดกัน นี่ครับ สมัยตอน เป็นเด็กน้อยครับ เห็นรถทำถนนนี่โอ้โห วิ่งมาดูกันนะครับ สนุกสนานครับ ตอนนี้กำลังบดอัดตัดเกรดถนนอยู่นะครับ นี่รถบดครับ เกรดเดอร์ครับเกรดเดอร์ครับกำลังไล่เกรด กำลัง ตัด บดอัดตัดเกรดครับเพื่อจะทำการเทถนน สมัยเด็กน้อยเนี่ยโอ้โหแลนไล่เบิ้งครับ สนุกสนานกันไปเลย นี่ครับผม นี่ครับ ฝนตกครับฝนตกเพิ่งหยุด ฝนเพิ่งหยุด ฝนเพิ่งหยุดตกครับ ดูกันแบบเรียวๆเลยครับดูนิดนึงนะครับ พาให้มาชมนิดนึง ครับ สเปรย์น้ำ นี่ครับผม ครับ โอ้โห ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนเป็นเด็กมีความใฝ่ฝันอยากขับครับน่าสนุกครับ นี่เป็น พลขับเฉพาะทางครับต้องได้รับการฝึกฝนครับถึงจะขับได้ ต้องไปเรียนรู้ไปศึกษามาครับต้องมีใบอนุญาตครับถึงสามารถขับได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจารย์สุข ถ่าย ให้ รับชมกันแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวถ่าย ไปเยอะไม่ได้ครับผม จะไอผิดกฎองค์กรครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม